สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์แพทนะคะ ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนเมษายนนี้การงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพคอนซูขึ้นมานะคะ สื่อพลังว่าการทำงานเดือนนี้ควรจะต้องใส่ความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามีคนที่จะไม่ค่อยประสงค์ดี คอยยุให้ลำตำให้รั่วหรือคอยยุแยงคนรอบข้างให้เข้าใจคุณผิดนั่นเองนะคะ อย่าพยายามเพิ่มศัตรูกับใครค่ะ เพราะเท่าที่มีก็จะทำให้คุณเนี่ยต้องคอยระแวงอยู่ร่ำไปอยู่แล้วนะคะ ไม่ควรปะทะอารมณ์กับใครในการทำงานนะคะ เก็บความรู้สึกเอาไว้ค่ะ ได้เปรียบกว่านะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของภาคกลางคืน พวกผับบาร์ไนท์คลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูแล้วจะส่งผลดีมากเป็นพิเศษนะคะ รวมไปถึงคนที่ทำงานเป็นครั้งเป็นคราวนะคะ จะเป็นลักษณะของเมคอัพก็ได้หรือพริตตี้ก็ได้พิธีกรก็ได้นะคะ หรืองานศิลปินเนี่ยพวกนี้จะมีงานเข้ามามากมายเป็นพิเศษ มีงานโชว์ตัวค่อนข้างเยอะหน่อยหนึ่งนะคะ การเงินโดยรวมนะคะในเดือนนี้นะคะ เขาบอกว่าจะได้เงินจากงานพิเศษมากกว่าเงินจากรายรับประจำที่เรามีอยู่นะคะ ส่วนเงินหลักเนี่ยก็ยังพอมีใช้ไปได้ตลอดรอดฝั่งทั้งเดือนนี้นะคะ แต่คุณระวังนิดนึงเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เพื่อความสนุกสนาน เพื่อความบันเทิงรื่นเริงอยู่บ่อยครั้งก็อาจจะทำให้การเงินคุณติดขัดได้ในช่วงปลายๆนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ มักจะเกิดในเรื่องของความเครียด แล้วก็ความอึดอัดใจกับคนรักที่อายุมากกว่านะคะ ความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับคนโสดนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะพบรักยามค่ำคืน แต่เป็นรักที่ไม่ค่อยถาวร จะเป็นลักษณะเหมือนกับ รักเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ